อ่า ก็เลยว่าจะลงช่องพระหัตถ์พอดีไอ้พูดไปเล่นๆว่าถ้าใครอยากได้ให้ นี่เข้ามาในช่องพระหัตถ์โอ้ยไลน์เข้ามาเต็มเลยอยากได้กันน่ะ
พหัสถ้าหลายตัวเขาไม่ลงอะ
จ้ะแต่ก็เลยโทรมาเล่นๆหาเจ๊แดงดูเฉยๆเจ๊แดงก็ติดตามตลอด
ก็ ให้เจ๊แดงลงก็ได้
ให้เจ๊แดงลงหรือจะให้พระหัตถ์ลงแต่ในช่องพระหัตถ์เนี่ยต้องการกันเยอะเลยเนาะคนอยากได้หวยกันเยอะเนาะ
พหัสน่ะถ้าน้อย
จ้ะ
ถ้าน้อยถ้าวิ่งอะได้เขาลงแต่ถ้าหลายตัวเขาไม่ลงค่ะ
ออกใช่พระหัตถ์เขาไม่ลงเลขหลายตัวเขาลงแค่สี่หางอย่างมากอ่ะ
ใช่ ใช่เขาไม่รับหลายตัว
เขาไม่ลงหลายตัว แต่ FC น่ะ FC อ่ะต้องการกันเยอะเลยแล้วทีเนี้ย
หวยใคร
เจ๊ก็ไปว่ามันถูกมันถูกเขาอยากได้กันทีเนี้ย
หวย หวยป้านี่เหรอ ใช่ไหมหวยพี่หวยพี่เหรอ
นี่แหละเลข12หางนี่แหละเลข
อ๋อ 12หางเคยคุยกับเขาเหรอ
ไม่ไอ้ไม่ไอ้ไลน์เข้าไปเล่นๆในช่องพระหัตถ์นะโพสต์ข้อความเข้าไปเล่นๆน่ะ
อ๋อไลน์ อ๋อในไลน์หรือว่าใน YouTube คะ
ในไลน์
ในไลน์
จ้ะพอดี
12 หางใช่ไหม
ทำไม่ค่อยเป็นหรอกก็เลยโพสต์ไลน์ไปเล่นๆถ้าใครอยากได้ละไอ้นี่มานะโอ้ยลงมาเพียบเลยทีเนี้ยไอ้เลขล็อกกทมของพระหัตถ์น่ะ
อ๋อ ใช่ไหม
อ่าใช่ค่ะ
เอาเคยลงหรือยัง พหัสเคยลงช่องยัง
ไม่ เคยลงใครหรอก ก็เล่นแต่มันก็เข้าทุกงวด
อ๋อ เหรอ
มีงวดที่ผ่านมาน่ะไอ้36น่ะไม่เอาว่าเลขมันออกแล้วก็เลยไม่ถูกแค่งวด 36
ตรงๆไม่ต้องกลับใช่ไหมถ้าตรงๆไม่ต้องกลับ
มันก็ต้องกลับนะ
เหรออ้าว 12 ตัว
เพราะว่าถ้าไม่กลับมันไม่ได้นะเผื่อมันกลับตัวออกตัวกลับเราไม่การันตีหลักสิบหลักหน่วยเนี่ย
อ๋อมันเคยออกกลับด้วยใช่ไหมคะ
มันก็ออกกลับแหละเพราะว่าไม่ปักหลักเลขไม่ปักหลักแต่เลข12 หาง
อืม สิบสองหาง
แต่บางครั้งก็มีน้อยลง
อืม
บางครั้งก็7-8ตัวมันไม่แน่มันไม่แน่
เหรอแล้วแต่บางครั้งใช่ไหม
ใช่เพราะว่ามันเป็นเลขคำนวณไง
ว่า คือมันปักหลักใช่ไหมคะ
เจ๊แดงมันเป็นเลขคำนวณ ไม่ปักหลัก
เป็น อ๋อไม่ปักหลัก
แต่ชัวร์ตั้งแต่ปีใหม่มานะยังไม่หลุดเลย
เหรอคะเอาล
เพิ่งจะมาหลุดตรงที่36เพราะว่ามันออกแล้วเอา
องดูให้เจ๊แดง ทั้งหมดมี12ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ลอง
สิบสองตัว
เจ๊แดงรอไปดูไหมล่ะแต่ยังไม่ต้องลงก็ได้แต่เราสงสารเพื่อนๆไง
ลองบอกเจ๊แดงเลยค่ะ
ไม่เพื่อนเพื่อนเพื่อนนะเขาบอกว่าหลอกนะอย่าหลอกนะลงเลยนะใครเขาก็ต้องการรอเราเราก็เลยว่าจะทำยังไงที่จะไปลงให้ได้
อ๋อ อ๋อ
เพราะว่าลงไปในช่องพระหัตถ์เลขล็อกกทมแล้วอ่ะ
อ๋อ ในไลน์ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเลขล็อกกทมของพระหัตถ์อ่ะเจ๊ไป
อ๋อ
เจ๊ไปไอ้นี่ลงไปสองสามคำอ่ะสองสามข้อความอ่ะ
อ๋อ
เพื่อนๆต้องการกันเต็มเลยทีนี้รอแค่รออยู่รออยู่ใครก็ต้องการ12 หางไง
ล็อกกทมเจ๊แดงก็เคยลงนะเมื่อปีหลายๆปีผ่านมานะแต่มันเป็นหวยหลัก จับหลัก ค่ะ
ใช่หวยจับหลักก็บางทีมันก็ออก ไม่ต้องกลับใช่ไหม
ชื่ออะไรคะชื่อแม่อะไรล็อกกทมของแม่อะไร หรือว่าล็อกกทมเลย
ไม่ใช่พระหัตถ์เขาลงหวยของล็อกกทม เขาลงของเขาเองอ่ะ
อืม โอ้ของเขา
แล้วเจ๊ไปดูในรายการล็อกกทมที่พระหัตถ์เขาลงอ่ะ
ไม่ได้เห็น ไม่ได้อยู่กลุ่มเขาเลยไม่ได้เข้ากลุ่มเขาสักกลุ่มเหรอคะ
อ๋อเลขล็อกกทมพระหัตถ์เขาจะลงเลขล็อกกทมเลขล็อกอะไรเลขหลายๆอย่างอาจารย์สีอาจารย์อะไรเยอะแยะเลยของพระหัตถ์
อ๋อ อ๋อ ใช่ใช่ ในกลุ่ม
ใช่เจ๊ไปดูติดตามของพระหัตถ์จะกดไลค์กดแชร์จะดูน้องคำแพงวันนี้ถูกหวยลาวด้วยนะเนี่ย
อืม อืม
หวยลาว
งั้นเอาของแม่ก่อนแล้วกัน ตัวไหนให้เรียกแม่หรือเรียกพี่อายุเท่าไหร่ไม่รู้
เจ๊แดงจะลงไหมล่ะเจ๊แดงจะไปดูก่อนไหมล่ะ
ค่ะค่ะเอามาก่อน
แต่ว่าอยากให้เพื่อนๆได้ไงในกลุ่มเผื่อมันออก
ใช่ก็ลงในกลุ่มด้วยลงใน YouTube ด้วยเป็นไรเนาะ
ฉันจะทำไม่เป็นหรอกถ้าทำเป็นก็อยากให้เพื่อนๆก็ได้
ค่ะ มีไลน์อยู่ใช่ไหมคะ
ยังไม่ทำมาสิเพิ่งจะโทรหาเจ๊แดง
เออเดี๋ยวเจ๊แดงจะทำให้เดี๋ยวบอกตัวเลขก่อนเดี๋ยวเจ๊แดง
เอา
เดี๋ยวค่อยส่ง
ได้เจ๊แดงไอ้ลองจดไปดูก่อนก็ได้ค่ะ
ค่ะได้ได้
ไม่ต้องออกคลิปนะเพราะว่าให้เจ๊แดงดูก่อนค่ะ มันจะมีเลขนี้นะ12หางนะแต่มัน
ค่ะ
ก็จะมี07
07
08
08ค่ะ
09
09ค่ะ
15
45ใช่ไหมคะ
15ค่ะ
1ใช่ไหม
จาก15
15ค่ะ
18
18ค่ะ
19
19ค่ะ
24
ฮะ
24ค่ะ
2 4
24
ค่ะ
แต่แล้วก็27นี่ตัวกันนะกันไว้หน่อยเพราะว่า มันไม่นี่
กัน
มันเหมือน36ว่าที่แล้วช้ำใจ แล้วก็ 37ในตัวเด่นนะเจ๊แดง
27 37
จ้ะ37 46
เบล
ตัวเด่นใช่ไหมคะ37
ไม่เบลเอ้ยเนี่ยเบล
จ้ะ
46
ดูละ
9 8 9แค่นี้ค่ะมันก็ต้องกลับนะ
79 79
ตัวมัน
เล่นเลขไม่กลับมันไม่ได้หรอกไม่นั่นแหละ
89
มาเที่ยว
อืม
ของประหัตว่าที่แล้วอ่ะเข้าฟัน 60ใช่ไหมแต่น้อง
แต่มันเป็นแกจะ
ค่ะ
คำแพงก็ไปอีกแค่พ่อเขาอ่ะนะ760น่ะเนาะ
ยาแทง
เจ๊ยังดูคลิปคุณเลยดูหวย <laughs> เจ๊บอกว่าประหัตก็60 60แล้วก็บอกดับประหัต60 60 06ก็ดับดับดับ
อืม
มันจะดับจริงๆงวดไหนที่เขาบอกดับมันก็ดับจริงๆที่
เอาปอเปี๊ยะ
บอกดับอ่ะ
มันดัง หลงกด
เจ๊แดงตกลงเอาตามนี้ก่อนนะเพราะว่า
ค่ะ มัน มี 07 08 09 15 18 19
เอาไปดูก่อน จ้ะ
24กัน27
จ้ะ
แล้วก็37 46 79 89นี้คืออะไรนะ
ใช่ค่ะ89นี่ก็กันนะ
89ก็กันใช่ไหมคะ
89 นี่ก็กันแต่เลขเด่นมากนี่ก็คือ37กับ19เนี่ย
1
18สวยมากเลขกลุ่มเนี้ย
อ๋อ นี่ใช่ไหมคะ
จ้ะสวัสดีค่ะเจ๊แดง
ค่ะขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ค่ะเดี๋ยวจะทำไลน์ทักไปหานะคะเดี๋ยวจะทำไลน์ทักไปหา
จากสมุทรปราการค่ะ สมุทรปราการค่ะจ้ะ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะท่านผู้ชม ตัวกันนะกัน ตัวกันมี2ตัว กัน89ฮะ12ตัว07 08 09 15 18 19ค่ะ ถูกทุกงวดล่างดิ ล่างเพิ่นว่าล่างเนาะ ล่าง ล่างค่ะล่าง ล่างอย่างเดียวค่ะ ล่างอย่างเดียวก็ไม่เยอะเนาะ จากตัว12 12ตัวล่างนะคะล่าง ว่าเป็นเลขล็อกเด้อนี่เด้อค่ะ <laughs> นี่สิเป็นเลขล็อก1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11คือมีเท่านี้1 2 3 4 6 7 8 9 10 11 12 12ตัวเนาะค่ะ12ตัวโอ้ไม่สี่ก็ให้มันไม่ไง เอาท่านผู้ชม07 08 09 15 18 19 24กัน27 37 46 79กัน89ค่ะ เอารวยๆถูกหวยไปน้ำกัน ของล็อกกทม โอ้ย เอาซื้อนี่ก่อนเถอะเนาะเดี๋ยวงวดหน้าจังเปลี่ยน เนาะเพิ่นว่าล็อกกับล็อก นำ เอา เลขล็อกล่างอย่างเดียว07 08 09 15 18 19 18ใช่ค่ะ18แล้วก็37ก็สวยมากเลยเลขติด3นะคะนะ37เอา37เน้นๆเลยค่ะ เป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งสั่งซื้อครีมมาได้ตามเบอร์โทรคือในหน้าจอค่ะ 0928892568 นะคะสั่งซื้อสินค้าเราแล้วก็บำรุงสายตาด้วย12 oil plus นะคะแคลเซียมแคแม็ก ค่ะท่านผู้ชม ก็ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีรวยๆถูกหวยไปน้ำกันแคลเซียมแคแม็กแก้ปวดกระดูกปวดเกาลดบวมของเกานี่กับตัวรุ่งกลางคืนวันรุ่งกลางวันอาบน้ำมากก็สิได้ท่าตัวนี้แหละค่ะกลางคืนเนาะ นะคะ เจ้แดงขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ รวยๆเฮงๆไปด้วยกันค่ะ นะคะ